ครับวันนี้เราก็จะมา เปิดรายการเชฟ
เชฟหมีครัวกากาก
หมีครัวเฮี้ยๆนะครับ
ครัวกากากครับ
กับเชฟเปิ้ลนะครับ
ถ้าไม่ทำไม่มีกิน
<laughs> วันนี้มึงทำอะไรแดกครับช่างเปิ้ล
วันนี้เมนูแกงผักกาดใส่กบ
ตอนนี้คือขั้นตอนการ ทำอะไรฮะ
ถูกต้องขั้นแรกปิ้งกบก่อนครับ
อ๋อขั้นแรกเป็นกบก่อนนะ
ปิ้งกบก่อนดับคาวดับคาว
กบนี่เราได้มาจากไหนครับช่างเปิ้ล
กบนี่ผมไปตลาดข้างแอร์พอร์ตมาครับ3 ตัว 2,000 จาน
ตัว2,000 จานคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่วะ
สอง คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ60 บาทครับ
อ๋อ
65 บาท
โอเคนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนแรกนะครับอาจจะใช้เวลานานนะครับเราจะพักสักครู่นะครับเดี๋ยวค่อยมาต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเคครับ
ครับต่อไปก็จะเป็นส่วนผสมของ มึงทำอะไรนะเปิ้ล
แกงผักกาดใส่กบ
แกงผักกาดใส่กบนะครับอันนี้ผักกาดนะฮะเราจะทำยังไงกับมันนะ
นี่ผักกาดครับ ผักกาดผมไปซื้อที่ตลาดแอร์พอร์ตที่เดิม
อือฮึ
เขาก็บอกจะทำอย่างนี้ครับ คือผมก็งงนะเขาบอกว่า500สรุปคือ500จาน
อ่า
กำละ 500 จาน
จะได้เยอะขนาดนี้นะ
กำละ 500 จาน
โอเค
ส่วนผสมก็มีพริก
ครับ
แล้วก็ตามแบบใส่กะปินะ
อ่าฮะ
โอเคครับมาดูในตู้เย็น พอดีเชฟหมีคอแห้งเอ้าไม่ใช่ เชฟหมีจะกินโค้กนะฮะแต่มันมี
อ่าฮะ
สนับสนุนโดยเมียนมาเบียร์
อ่าฮะ
ก็เป็นผู้สนับสนุนหลักพอๆกับซีเกมครับบ้าง
ผมมีผู้ช่วยเป็นเชฟฮาเล่นะครับเชฟฮาเล่ ตอนนี้มึงไปไหนมาครับเชฟฮาเล่
เชฟครับเชฟ นะ ไปดูแม่ค้าครับ
อ๋อโอเค
เย็บไปเลย
เราได้เย็ดเป็ดมาแล้วครับ
เอากบครับกบ
ก็กบเย็ดกบ
ได้กบมาเดี๋ยวเราก็ปิ้งนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็สับ
สังเกตครับกบโดนการย่างแล้วครับดูครับถ่างขาได้เยอะมากครับ
นี่ไม่เอา
โอ้โห ลูกกระตาทะลัก
นี่แหละ ร้อนมา
มีนี่เงายังกับกระจกครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตก น้องเจไม่กล้าเข้ามาร่วมเป็นรายการเลยน้องเจบอกว่ารับ โดนสภาพนี้ไม่ได้ เชฟหมีกากๆเราก็ทำกินกันไปนะครับอยู่ต่างแดน ไม่ทำก็ไม่มีกิน
น้องเจก็กลัวพวกเดียวกันครับ
ไม่ทำก็ไม่มีกินครับ โอเค นะครับ รอเดือดสักแป๊บนึง เดือดสักแป๊บนึงเราก็เอากบลง
ไปเลยไปเลย เดี๋ยว
พอเดือดแล้วเอากบลง วับ รอสักพักรอสักพักเดี๋ยวรอน้ำเดือด แล้วก็ใส่ผัก แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบ ถ่ายยังถ่ายต่อยัง
แล้ว
อันนี้เป็นผัก
ปรุงรสชาติครับวันนี้
ปรุงรสชาติ
เมื่อกี้เราใส่เกลือครับเราไม่ได้ใส่ผงชูรสครับ
อ้าวเราใส่เบสฟู้ด
อ๋อ เบสฟู้ดครับ
โอ้ยลืมไป
ใส่ผิด
ใส่พริกเอาใส่ใหม่ใส่ใหม่ เย็บใส่น้ำปลาก่อนนะฮะ คือเครื่องครัวเรามันมีหลายอย่างฮะ เราก็ใส่มั่วๆไปฮะตามสไตล์เชฟหมี
มือขวาโดนไหนใส่ให้แม่งให้หมดครับ
ใส่ไปฮะ ส่วนผู้ช่วยอะไรเนี่ย
โอ้ผู้ช่วย
ไหนเชฟหมีแกงผักกาดเสร็จ
หัว
โอเค
ยังครับเชฟหมี
เขียว
นะเชฟจะใส่ละ
แล้ว
โอ้นี่ละหมูเราว่า
เราก็ใส่ผักไปครับ
หมูเราว่า
โอ้โห
ใส่ไป
ก่อนมีคลิปป่ะเนี่ย
คือครัวแบบไม่รู้สิทำไปไม่ใช่
เฮ้ยมีคลิป
คู่นี้มีอะไรครับคู่นี้โอ้โห เข้าใหม่ประมาณครับ
แล้วใหม่ใส่ใหม่
เอาครับต่อไปเรามาดูกันนะครับด้วยความกลิ่นหอมของปลาร้าที่ได้มาจากแถวอีสานนะครับ
อ๋อ ลงหน่อยลงหน่อย
เข้ามาประแดกสารคามหอมเลยครับพี่น้องครับ
บาติโต แซ่บหลายดอก
ดูบ้านกบดูบ้านกบโอ้
โอ เอานะผมปิดแล้วนะ เชฟหิว
โหกลิ่นปลาร้า ดึงดูดใจมาก
รสชาติไม่ว่ากันนะฮะคือเชฟหมีครัวกากา เราก็ทำกินกันไปไม่ทำก็ไม่มีกิน นะครับ
นัวมาก
ลงบ้านข้างๆเลยบ้านติดกันเลย
confirm
แต่ไม่รู้ไปฉางไอ้ฉางผมไม่ออกเลย
โอเคครับ
ครับ อันนี้คือสำเร็จแล้วนะใช่ไหมเชฟเปิ้ล
สำเร็จแล้วครับ เชฟหมี
เอ้ยเอาเหรอเชฟผีอะไรเยอะ
เชฟวรนุช
เชฟวรนุช พี่รบกวนเอาออกหน่อยโอเค ภาษาพม่าเรียกว่าซาลังเบีย
อะไรซาลังเบีย
ปานินปิ้ง
เข้ากันมากนะ เพราะว่าเมาอยู่อร่อย
ซาลาเบีย มันซาลาเบียมัน
ซาลาเบียนะครับมื้อนี้นะครับก็จบไปด้วยอาหารและเงินทอน
นี่นะครับเงินทอน
โอเคนัวนะ
ชิมสัมภาษณ์เชฟให้สัมภาษณ์ทุกคนว่ารสชาติเป็นไง
โอเคครับใช้ได้อย่างที่บอกถ้ามีมาแขวนนะ แจ่มเลย
เชฟหมีแบบกากามาลงมือครับลงมือเดี๋ยวเราจะได้เจอรายการต่อไปนะครับใน เมนูหน้าเมนูนี้เดี๋ยวก็รับชมตามคลิป เดี๋ยวจะอัพนะครับคลิปเด็ด แล้วเจอกันครับเชฟหมีครัวกากาก
นมกับนม